<laughs> ไปไปบนหลาน
อืม
อร่อยไหม
ยังไม่ได้
เหมือนกะหรี่ปั๊บปะ
อืม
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 โอเคนะ
นี่นะคะ อืม
โอเคนะ
Welcome to T Family.
สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to T Family นะคะ วันนี้เราก็กลับมาซูอีกแล้วนะคะ กลับมาสวนสัตว์ซิดนีย์ซูอีกแล้วนะคะ ครั้งนี้ hopefully นะคะ เสียงดี <laughs> เสียงดีนะคะ ตอนนี้ตอนนี้อยู่กับคุณสามีนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าลูกกับย่าไปไหนกันแล้วนะคะ วันนี้อากาศดีนะ มาแต่เช้านะคะ มาเก้าโมงเช้านะคะ วันนี้นะคะ นี่อาจจะไม่ถ่ายเกี่ยวกับสัตว์เยอะนะคะ เพราะว่า ได้ถ่ายไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ อาอาจจะถ่ายปลา มากขึ้นนะคะ เพราะว่าปลาไม่ได้ถ่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนี่สัตว์ตัวนี้นะคะ หนูอะพ่อหนูเหมือนหนูแฮมสเตอร์เลย
อืม
มันกำลังกินด้วยนะคะทุกคน เหมือนหนูแฮมสเตอร์เลย ลูกเห็นหรือเปล่า ไปไหนกันแล้ว
ไม่ใช่เขาพาไป Ferris wheel
ไป ซื้อ พาไปซื้อของกิน
อ๋อ Ferris wheel gone mom.
Monkey ไหนอะ
The Ferris wheel gone.
เออว่ะ มีแต่อาหารอ้วนๆทั้งนั้นเล
<laughs>
ย มีสลัด Chicken poke bowl
Poke bowl อ๋อมีแซลมอน poke bowl
เออ เอางั้นนี่นะคะคือเมนูอาหาร
มีซูชิด้วย
ไหนอะซูชิ
เขาเขียนไว้มีซูชิ เทริยากิทูน่า chicken pretty standard stuff.
หิวเหรอ รอก่อน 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 นี่นะคะทุกคนเราก็ได้มานั่งกินของกินแล้วนะคะ
ย่าบอกว่าไม่ให้ทำเลยเอากินก่อน
เราก็มีเดี๋ยวเราจะมาลองชิมอันนี้กันก่อนนะคะต้องมา
เนี่ยฟิตเนี่ย
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมสลัดกันก่อนนะคะ
Poke bowl poke bowl
อ่าแซลมอน
แซลมอน
poke poke bowl นะคะ เราจะมาแบบ healthy กันนิดนึงตอนเช้า
Healthy ใช่ไหม healthy
healthy
ดูน่ากินเนี่ย
เออ อยากให้ทุกคนเห็นจัง
อืมอืม
เพราะเอาเพราะไม่มีโทรศัพท์เนาะ เอามาใส่ insert
โอ้
เทหมดเลยนะพ่อเนาะ
อ่าเนี่ยผักนี่ใส่ไป
มาเลยนะคะ มาเริ่มกินกันเลยนะคะทุกคน
ดูโอเคอยู่นะ
อืม เอามาช้อนเดียวใช่ไหมป๊าป๊า
ก็ก็แชร์กันนะ
แต่ว่าแซลมอนนี่แซลมอนหลงเหลงอยู่ในเอ่อ
<laughs>
ocean นี่นะคะทุกคน อันนี้ราคาเท่าไหร่ป๊าป๊าจำได้ปะ
สิบสองดอลปะ
โอ้ นี่นะคะ อืม
เป็นไงฮะ อืมเห็นไหม
จับให้มันดีๆหน่อยไม่ได้หรือไม่มีแรงเลยไงมือมือมันไม่มีแรงเลยไง เออ
อืม
ขออีกคำนะคะ มันมันมัน refresh มากเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ อืม
โอเคนะ
อืม อืม
กินชิปดิเนี่ย กินก่อน
อันนี้ veggie burger นะคะ เป็นครั้งแรกที่นี้กิน veggie burger นะคะ เกิดมาไม่เคยกินมาก่อน
ขนมปังเจ็ด โอเค
หกแล้วทุกคน นี่นะคะ ของแม่ของแม่มันไม่มีอันนี้ใส่มาให้เหรอ
มี
แล้วแม่ไปเอาออกอ่ะ
มันก็เลื่อนไง
เออ เขาไม่เอาออก
อ๋อ ไม่รู้
นี่เขากินกันอย่างนี้นี่ นี่นะคะ ทุกคน ถ้าเกิดเขามีอันนี้มาให้นะคะ ไม่ต้องเอาออกนะคะ จนกระทั่งคำสุดท้ายนะคะ ค่อยเอาออกเพราะว่า
มันจะได้ไม่เลื่อนไง
เนื้อมันจะได้ไม่เลื่อนนะคะ
อ้าวนี่เลื่อนลงไปแล้ว
นี่นะคะ ทุกคน กลิ่นมันเหมือนเครื่องเทศของอินเดีย
อ่า โอ้
อ๋อผมก็ว่า
<laughs> ไปไปบนหลาน
อืม
อืม
กินเป็นเด่นที่ไหนนะ
อร่อยไหม
ยังไม่ได้
เหมือนกะหรี่ปั๊บปะ
อืม
กูก็ว่าเขาใส่ไม้มาทำไม
อืม
อืม
โอเคนะ
มันเหมือนไส้กะหรี่ปั๊บทุกคนแต่อันเนี้ยสิบเก้าเหรียญเลยนะเว้ย
นี่น้ำเมียว
อืม
ไม่ได้น้ำด้วย
กูกินได้นี่ก็บอกนิดๆหน่อยๆก็กินได้ลูกมันไม่เป็นไรเลย
โอเคเลยอ่ะ
อืม
ขออีกอร่อย
โอเค ก็ไรอ๋อย่าขอโทษย่าไม่รู้ว่านี่ปักไว้ตรงนี้ โอเค
อืม
โอเคนะ
อืม
อืมมัน
แม่
ลองกินไหมแม่
vegetable
อร่อย
แล้วก็มี fish and chips ด้วยนะคะทุกคน อาหารสิ้นคิดของออสเตรเลียนะคะ
บีบผิดข้างมาเลยไม่ออกเลย
หนอมันแนะนำเอาอันใหม่
เนี่ยเอานี้ไป
On oranges.
ไม่เป็นไร กินไม่หมดเดี๋ยวห่อ
เนี่ยอร่อยนะ
อร่อยนะ
เออ
อันนี้ไม่อยากกินเลยอะ แล้วก็มี chicken nugget นะคะของลูก กัดไปคำสองคำนะคะ แล้วก็เก็บไว้อย่างนี้ <laughs> ย้ำมีลูกกิน อีกลูกชายอ่าอีกคนนะคะ แพทริกกินเบอร์เกอร์เนื้อนะคะ
ทำไมอร่อยไม่มีทาง
วันนี้แม่มาด้วยนะคะ คลิปที่แล้วแม่ไม่ได้มา อร่อยไหมลูก อร่อยป่ะ อร่อยครับพูดดิ
Me, right? My my life because have a umbrella.
บิ๊ก
It's a stick up so it doesn't slide away.
เอ อ
เย่เมื่อกี้นะย่าดึงอันนี้ออกหมูเนื้อมันก็เลยตกนี่ นี่กินให้นะลูก
แล้วเนี่ย
Grandma, say sorry to me.
Oh, sorry, I'm so sorry, honey.
Grandma,
อ๋อ
when you take this off, I drop it.
Oh, I'm so
I I drop the ham.
Okay, next time I will not do that. I'm so sorry.
ตอนนี้เรา record ไว้ในกล้องแล้วนะคะ มากินต่อนะคะทุกคน มาดูกันเลย
ชอบสะพายไก่นี้มากเลยนะ
เอออร่อยอ่ะ เอ้ยแม่เปิดใจว่ะ
New ham.
ต้องเปิดใจนะพ่อ
อืม
Next time we get a new ham.
Oh, I see.
โอเค
ทุกคนคะ มันแตกออกมา อืม อืมได้ อืม
ขนมปังมันก็
อร่อยเนาะ
กินแบบกัน
อร่อยทุกคน มันมีความสดนะเพราะเนาะขนมปังก็สด
อืม
แล้วก็ทุกอย่างสดหมดเลยค่ะทุกคน เพราะว่าตั้งแต่โควิดเนาะมันก็เขาคงรับของน้อยลงนะคะ เพราะนี่ว่าจริงๆมันน่าจะมีของเต็มตู้เยอะกว่านี้นี่ว่า
กินนะลูก กินได้นี่ทั้งหมดเลย โอเค
โอเค มันมัน fresh อะนะ
อืม
ธรรมดาเพราะไม่กินผัก
อืม ปกติสามีนี้เขาไม่กินผักนะคะ สงสัยนี้ต้องมาเรียนทำสลัดที่นี่แล้วห่อให้เขาไปกินที่ทำงาน
อืม Just bring freshness you know
อืม จะกินอันนี้เสร็จแล้วก็มากินเนี้ย มันทำให้แบบรสชาตินี้มัน เข้มข้นเนาะ
เพราะอันนั้นมัน clean the palate เนอะ
อืม เลยอ่ะ แล้วนี่นั่งดีๆลูก อืม ไม่รู้ว่า เราต้องดูน้ำซอสมันด้วยทุกคน เราไม่รู้มันคือน้ำซอสอะไร มันเลยทำให้แบบเข้ากับผักได้ดีขนาดนี้อะไรเงี้ย
มีโซะเปล่า
อืม มันมี มันมีเม็ดข้าวกับเม็ดควิน รู้จักควินปะ คนไม่ healthy อย่างพ่อรู้จักควินเหรอ น้ำไหมลูก เอาจุยมั้ย
Water?
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้จับ
โอเคอ่ะ
แต่อาหารค่อนข้างแพงนะคะทุกคน อาหารค่อนข้างแพง อืมก็ มันมีร้านคาเฟ่ตรงนี้ด้วยนะคะ มันมีพวกของหวาน อาจจะมีของหวานต่อนะคะ แต่ว่าคงไม่ใช่ณตอนนี้ต้องพาลูก ไปเดินก่อนนะคะ เนาะ
พอก่อนกินนี้ก่อนกินเบอร์เกอร์ก่อน
งานนี้ขอตัวไปกินก่อนนะคะ แล้วกลับมาเจอกัน ไม่ก็ที่สวนน้ำ ไม่ใช่สวนน้ำ ไม่ก็ที่อควาเรียม
Aquarium.
มาเร็วมาเร็ว ไปไปนี่คาเมล คาเมลลูก ลูก ตรงนี้เขาเรียกมา อย่างนี้ก็ดีนะมันไม่ แบบมันมันไม่หาหน้าคนเลย นี่นะคะ มีรางน้ำอีกแล้วนะคะทุกคน เหมือนครั้งที่แล้วเลยนะคะ อ๋อ มองไม่เห็นเสือ
No, that's no, that's the safety ring.
Hold my hand, hold my hand.
เราจะเข้าไปในเขตแอฟริกานะคะ เราก็จะไปดูจีราฟ ดีนะวันนี้มาแต่เช้านะคะทุกคนไม่ได้ร้อนมากอันนี้ใครพี่ทำไม่ใช่ป่ะนี่นี่นี่ตั้งชื่อให้ด้วยนะคะลูกชายนี่ตั้งชื่อว่าเจอรี่
Long neck.
มีนกกระจอกเทศมาด้วย
I love you. I love
Love you too. วันนี้ outfit outfit up อ้า
you. Yucky. Yeah. Hold my hand.
Come on, keep walking.
I love
I love you too.
Do they have like two thousand? Yeah. No, like um, I love you. I love you. I love you. Super duper messy.
อุ้ยพ่อ
Too messy. นั่นหลุด
ไม่ปีนแพทริกไม่ปีนครับผม
I like to cook fish. Can I get it out to the water and cook it?
You wanna cook the fish?
Yeah.
Ah, we have fish at home. We can cook it. Oh, look, Daddy, on the top of the
มี lizard ด้วย
uh, มี lizard ด้วย
Help me! Daddy, can, can you lift me up because I see down?
ดู เห็น lizard ไหมคะ นี่พ่อมีตรงนี้อีกตัวหนึ่ง lizard
อะไรนะ
lizard
อ่า Where's the turtle?
Under the water หรือเปล่า
The turtle?
ไปแล้วกลัว
It's like
Sorry.
ไปไปไปให้เด็กคนอื่น
Look at how painful that was. Yeah.
ไปดูเพนกวินกัน อ๋อเพนกวินว่ายนะ ลูกลูก
ว่ายน้ำ
อืม วันนี้เขาดูมีความสุขนะ มันไม่ว่าสัตว์มันอากาศมันไม่ร้อนมาก มันเลยออกมาเล่นนี่ว่า Paddy, can you do again? Do like kangaroo? Kangaroo? Oh. <laughs> Oh.
I got right fast.
You go very fast. Come on, let's go.
Why? Why?
หืม
You gotta.
เราเสร็จแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวเราจะไปเสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปพาไปกินของหวานกันนะคะ